ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย พวกเราโชคดีเหลือเกินครับ ที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริที่เป็นประโยชน์กับพวกเรามาโดยตลอด กิจกรรมพลังคนสร้างสรรค์โลกตามรวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคมนั้น จะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนได้รวมหัวใจกันเดิน วิ่ง และขี่จักรยานจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถึงปลายทางโรงเรียนบ้านโป่งเกต อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ในนามโรงเรียนบ้านโป่งเกต รู้สึกยินดี เราได้ทำกิจกรรมเด็กๆ พาเด็กๆ ทำเกษตรพอเพียง มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เรายินดีที่จะต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ
เด็กๆของเรากันนะคะ ได้รวมพลังกันรักษาลุ่มน้ำป่าสักมาเป็นเวลา สาม ปีแล้วค่ะ เด็กๆจะสร้างพื้นฐานในการดูแลลุ่มน้ำรักษาแหล่งน้ำแล้วก็ปลูกป่าเพื่อรักษาต้นน้ำค่ะ น้องๆจะเป็นต้นแบบเป็นครูสอนปัญหาต่างๆได้ค่ะ เพราะเขาจะร่วมกิจกรรมร่วมทำแล้วก็น้องๆจะมีความรู้พื้นฐานในด้านกิจกรรมต่างๆของเขาค่ะ
ครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวไทยทุกท่านมาร่วมกิจกรรมพลังคนสร้างสรรค์โลก
รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินค่ะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม เริ่มต้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เดิน วิ่ง และขี่จักรยาน ไปถึงโรงเรียนบ้านโป่งเกต อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ร่วมกันครับพี่น้องชาวไทย